กินยังไง ระวังนะอือมีใครกินหนอนได้แบบนี้คะบ้าง นี่เว้ย
น้องครับมาจาก
เฮ้ยเด็กกลัวหนอน ส้อมจิ้มหนอนให้มันตายเลย มันจะได้ไม่ต้องดิ้น เฮ้ยทำอะไร ภารกิจดูดหนอน <laughs> อย่าคิดว่าเป็นหนอนดิเดี๋ยวจะอ้วก ดูดหนอน <laughs> เฮ้ยเด็กครับดู โอ้โห นี่ก่อนจะไปจะมาดูดหนอนเต็มไปหมด <laughs> นี่จะอ้วกแล้วนะ หนอนหมดจาน
เด็กอาฟันนี่คิโช
เฮ้ยเฮ้ยกินอะไรอ่ะ เฮ้ย วันนี้เราจะมากินอะไรดีครับ ดุกดุยอะไรดุกดุย นี่คือตัวหนอนดุกดุย นี่เราจะมากินหนอนดุกดุย โดยเราจะใช้มือหรือใช้อะไรดีครับ ใช้ส้อมก็ได้ จิ้มได้ใช่ไหม แต่ว่าหนอนมันจะลื่นมากๆเลยนะ โอ้โห นี่ของเด็กเหรอ
ลองเด้
อันนี้ถ้วยของเด็กนะ แครอท จิ้มดุกดุยนะ เราจะมาจิ้ม เขาเรียกอะไรที่จริงเขาเรียกขนมของหวานอะไร ลอดช่อง แต่ว่าเราเรียกมันว่าหนอนดุกดุย
แล้วว่าหนอนชาเขียว
หนอนชาเขียวก็ได้ มันเขียวเต็มจานเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยเด็กเด็ก เด็กกินได้ไหมเนี่ยหนอนชาเขียวเนี่ย
หากินแบบนี้
กินยังไง ระวังนะอือมีใครกินหนอนได้แบบนี้คะบ้าง นี่
อ้าวบุตร
ให้เราให้เราคิดว่าเป็นหนอนได้ไหม ถ้าเราคิดว่าเป็นหนอนเราจะกินอร่อยไหม
แม่ แม่เหมือนแบบหนอน
ตัวนี้เหมือนแบบหนอนเลยใช่ไหมอ้วนๆ ตัวอ้วนๆ เฮ้ยหนอนหลุด มันดิ้นมันยังไม่ตาย เฮ้ยมีตัวไหนเหมือนหนอนบ้างอะ ตัวไหนอะเด็กหยิบ มันจะดิ้นไหมมันจะดิ้นระวังหนอนดิ้น เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้น โอ้โห มันดิ้นหลุดมือ เราใช้ส้อมไหมเนี่ยไม่มีใครใช้ส้อมเลยเนี่ยแม่เอาส้อมมาให้ อ่ะส้อมจิ้มหนอนให้ตายไปเลย ส้อมจิ้มหนอนให้มันตายเลย มันจะได้ไม่ต้องดิ้น เฮ้ยทำอะไร ภารกิจดูดหนอน <laughs> อย่าคิดว่าเป็นหนอนดิเดี๋ยวจะอ้วก
มาเซจินตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเด็กถืออุ้ยดิ้นเด็กครับดู เฮ้ยหลุด กระเด็นไปไหนแล้วล่ะ กระเด็น กระเด็นใส่ถ้วยแก้วน้ำของพี่ฮาร์ปแล้ว โอ้ มันยังไม่ตาย
แล้วไม่รักนะ
ย่ายังกินได้แล้วก็เล่นได้สนุกด้วยนะนี่เด็กเล่นสนุกใช่เว้ย
น้องครับมาจาก
เฮ้ยเด็กกลัวหนอน อาชิมให้ดูหน่อยสิโอ้เด็กเด็กดูดหนอน เฮ้ยเด็กครับดูเบรอะไร มันอร่อยมันไม่ใช่หนอนจริง
ทำอาหารทำอาหารทำอาหาร
โอ้ยเด็กเด็กผัดหนอนแล้วเหรอเนี่ย
มาดู
โอ้
ผัดหนอน
โห ทุกคนกำลังผัดหนอนชาเขียวอยู่ นี่ทุกคนกำลังผัดหนอนชาเขียวอยู่ เฮ้ย
ต้องการ อันเออ
ผัดเสร็จแล้วชิมด้วยนะ ดูดิ ดูหนอนตัวอ้วนก็มีเนี่ย นี่ดูทุกคนดูหนอน นี่เลย
ตัวอ้วนๆมันน่าเกลียด
นี่แม่เวลากินก็แค่ดูดดูดจูดจูดเข้าไปในปากแค่นั้นเอง อร่อยมันหวาน ตอนนี้เราจะฆ่าตัวหนอน อ้วนๆหนึ่งตัว จัดการมัน หลุด <laughs> หนอนหลุด
หางขาด
หนอนขาดนะ รู้ไหมว่าหนอนตัวจริงอ่ะที่ตัวเขียวๆอ่ะมันก็มันก็นุ่มแล้วก็ มันแล้วก็อะไรขาดง่ายไหม ถ้ามีอะไรไปไปจิ้มไปอะไรมันอ่ะ มันก็แตก
ไม่
แตก
หรอ
แตกแล้วข้างในเป็นสีอะไรรู้ไหมครับ
เขียว
ใช่ มันเป็นสีเขียวแบบนี้ หนอนใบไม้อ่ะ ตัวเขียวๆตาโตๆอ่ะ
ตัวที่อยู่บนใบไม้แม่ตอนนี้เหรอ
ใช่ มันชอบอยู่บนใบไม้ต้นไม้ของแม่
ไม่แบบตอนนี้อ่ะ
มา
ไม่แบบตอนนี้
เอาน้องละน้องมาดูดโชว์หน่อยเร็ว โอ้โห นี่ก่อนจะไปจะมาดูดหนอนเต็มไปหมด <laughs> นี่จะอ้วกแล้วนะ หนอนหมดจานแล้วเนี่ย น้องไปไหนน้อง น้องไปไหน อืม <laughs> หนอน หนอนจะหมดจานแล้ว นี่ทุกคนเขาเรียกว่าลอดช่องนะนี่นะ แต่ว่าเด็กเท้ากับน้องเรียกว่าเจ้าตัวหนอนดุกดุย นี
นอนดุดุย
่ ถ้าใครอยากกินก็ไปซื้อมากินได้เลยเจ้าหนอนดุกดุยชาเขียว หนอนชาเขียวแบบนี้นะ นี่มันจะเป็นตัวอย่างนี้เลย ไปไหนแล้วไปไหนกันแล้วมาเร็ว ไปกินน้ำอยู่หรอ เนี่ยเด็กๆชอบคิดว่ามันเป็นหนอนแล้วก็ดิ้น เวลาใช้มือจับมันจะดิ้นดิ้นหลุดมือ เฮ้ยมาแล้วมากันแล้ว say bye bye เร็ว bye bye เฮ้ย bye bye ด้วยตัวหนอน bye bye ว้าวกินกันต่อให้หมดเลยนะ ไปแล้ว bye bye
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ